ขอสอบถามอาจารย์หน่อยครับว่าความสำคัญของการอ่านงบการเงินมีสัดส่วนเท่าไหร่ต่อความสำเร็จในการลงทุนหากว่าสำคัญมากแล้วทำไมผู้ที่ประสบความสำเร็จจึงไม่เห็นมีนักทำบัญชีเลยอ่ะ
เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยนะช่างสังเกตมากๆนะครับ
เฮ้ยแต่ไม่เห็นไม่ได้แปลว่าไม่มีปะ
คือพูดตรงนะ <coughs> พี่ก็
ครับ
คุยกับนักบัญชีเก่งๆหลายคน
ครับ
ที่ลงทุนในหุ้นอ่ะ <coughs> ก็ไม่ค่อย success
อืม
คืออย่างนี้ <coughs> คืออย่างนี้ครับ แต่คำตอบนี้มันพี่สงสัยมานานแล้วเหมือนกันเอ้ยใช้ได้นะใช้ได้คือสงสัยคล้ายๆกันนะครับ <coughs> คือถามว่างบการเงินเนี่ยจริงๆแล้วสำคัญมากๆครับ สำคัญมากๆสำหรับพี่เนี่ย <coughs> งบการเงินอย่างที่เคยบอกไปแล้วว่างบการเงินอ่ะมันแสดงอดีต นะแสดงผลลัพธ์ในอดีตดังนั้นเนี่ย
อ่า
อดีตเนี่ยมันมีระยะสั้นกับระยะยาวระยะยาวคือ1ปี2ปี3ปีนี่คือระยะยาวใช่ไหมระยะสั้นคือราย3เดือนก็คือรายไตรมาสนั่นแหละนะ
ครับ
คือเวลาที่บริษัทเนี่ยประกาศงบการเงินออกมารายไตรมาสเนี่ยทุกๆ3เดือนเนี่ยเราเนี่ยควรอ่านงบการเงินให้เข้าใจอย่างลึกซึ้ง
ครับ
เพื่อเข้าใจว่าเราเนี่ยจะตัดสินใจยังไงต่อไปกับหุ้นตัวนี้จริงไหมดังนั้นมันจึงสำคัญมาก ใช่ไหมครับมันจึงสำคัญมาก แต่งี้ครับ <coughs> ปัญหาคือว่าทำไมนักบัญชีหลายๆคนแล้วกันนะไม่ได้เหมารวมแล้วกันนะ นักบัญชีหลายคนเนี่ยทำไมถึงลงทุนหุ้นไม่ค่อยประสบความสำเร็จมากๆแล้วการใช้คำนี้นะ ประเด็นคืออย่างนี้ครับ
อืม
มุมมองครับมันต่างที่มุมมองครับ มุมมองนักบัญชีนะครับเขาเนี่ย มีความเข้าใจเนี่ย บัญชีเนี่ยมากกว่านักลงทุนนะครับ
อืม
และอยากบอกอย่างหนึ่งครับว่า <coughs> อาชีพนี้นะมันมี2สายงานเบิร์ต
ครับ
1นักบัญชี
อืม
2นักการเงิน
อ่าอ่า
การเงินคือ financial นะครับ <coughs> บัญชีคือ accounting นะพี่บอกว่า
ครับ
<coughs> ทั้งสองอาชีพนี้นะครับจำเป็นต้องเข้าใจงบการเงินทั้งคู่ แต่มีมุมมองในการเข้าใจงบการเงินที่แตกต่างกันครับ
อืม อืม
มีความเข้าใจในงบการเงินที่แตกต่างกันครับ <coughs> คนที่ลงทุนได้ success นะครับคือคนที่เข้าใจการเงิน ไม่ใช่นักบัญชี นะไม่ใช่นักบัญชีครับอย่างยกอย่างง่ายๆนะครับ อย่างดร.นิเวศน์ ก็การเงินนะครับ
อืม
ก็จบโทจบเอกอะไรพวกนี้ด้านการเงินมาเห็นไหมเป็นนักการเงินนะ
อ่า
<coughs> นั้นจะบอกว่ามันไม่ใช่นักบัญชีโอเคใช่แต่ว่าประเด็นคือนักการเงินไงหรือนักลงทุนเบอร์หนึ่งของโลกวอร์เรน บัฟเฟตต์ก็จบการเงิน
เออ
โอเคไหม
คือผมเข้าใจว่าการเงินคือเป็นเรื่องการประเมินว่าเอาไปลงทุน
มันคือเรื่องการเงิน
แล้วมันผลตอบแทนกลับมาเป็นยังไง
ใช่ ใช่ถูกต้อง
อะไรแบบนี้ แต่ถ้าเป็น
ใช่การเงินการลงทุน
คุ้มค่าไหม
ใช่
แต่ถ้าเป็นนักบัญชีคือเหมือนเป็นเรื่องของการ record
บันทึก ใช่ถูกต้อง
การบันทึก
ใช่ว่า
ให้มันถูกต้องให้มันเท่ากันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ถูกต้องถูกต้องครับนักบัญชีคือมีหน้าที่ในการ <coughs> ถ้าเป็นนักบัญชีทั่วๆไปคือเขาจะเรียนรู้ว่าเขาจะต้องบันทึกงบการเงินยังไงแต่เขาอ่ะไม่ได้มีหน้าที่เนื้องานเขาด้วยไม่ได้มีหน้าที่ในการวิเคราะห์ครับ
อืม
เขาไม่ได้มีหน้าที่ในการวิเคราะห์ว่า <coughs> บรรทัดนี้ควรจะเป็นเท่าไหร่
เออเออ
เหมาะสมไหมไม่รู้ <coughs> ไม่รู้นะครับคือนักบัญชีเนี่ยอาจจะไม่ได้มี skill ด้านธุรกิจนะครับ นึกออกไหม นักบัญชีเนี่ยมี
อืม
skill ในด้านความเข้าใจในเรื่องอ๋ออันนี้เหรอค่าใช้จ่ายตัวนี้นะต้อง declare เป็นตัวนี้นะต้องตั้งค่าเสื่อมเท่านี้ <coughs> เขามีความรู้ด้านบัญชีไงเบิร์ตเขาเป็นบัญชีวิชาชีพนะแต่การเงินเนี่ยเป็นเรื่องการเงินการลงทุนนะ
อืม
<coughs> ยกตัวอย่างง่ายๆ CFO นะ ในบริษัททุกบริษัทเนี่ยในตลาดหุ้นต้องมี CFO ใช่ไหม
ครับ
CFO มันย่อมาจากอะไรมันย่อมาจาก Chief Financial Officer
อืม
นะ Chief Financial Officer <coughs> ก็คือเป็น ประธานการเงินน่ะโอเคไหม ไม่ใช่ Chief Accounting Officer นึกออกไหมนะ
อืม
ดังนั้นบัญชีเนี่ยคือหน้าที่ในการบันทึกข้อมูลอย่างหรือ Audit เนี้ยก็เป็นบัญชีเหมือนกันแต่มัน Audit เนี่ยก็มีหน้าที่ในการตรวจสอบความถูกต้องของบัญชี
อืม
ไม่ได้มีหน้าที่ในการวิเคราะห์ <coughs> ว่าเอ้ยราคานี้เอ้ย อันนี้ควรมีเท่านี้ถึงจะดีนะไม่ใช่คนมีหน้าที่ในการวิเคราะห์คือนักการเงินครับ
อืม
ครับ <coughs> ดังนั้น <coughs> งบการเงินน่ะสำคัญคนที่บันทึกคือนักบัญชีแต่คนที่วิเคราะห์คือนักการเงินนะครับและนักการเงินนี่แหละคือคนที่ประสบความสำเร็จในการลงทุนครับ
แล้ว พี่ตอบไปยังว่ามันสำคัญสัดส่วนแค่ไหน
โอเคยัง
ครับ
ถามว่าสำคัญแค่ไหนเหรอโอ้โห งบการเงินอันนี้รวมถึง financial ratio ด้วยใช่ไหม <coughs> รวมเหมาๆไปเลยนะ
อืมอืม
พี่คิดว่า เลือกยากจังเลย
แต่คือพี่เคยพูดอย่างหนึ่งว่า VI เนี่ยเป็นไปไม่ได้ที่จะ success ถ้าไม่เข้าใจงบการเงิน
ใช่ดิถูกต้อง
คือยังไงก็ต้อง คือไม่รู้ไม่ได้อะ
ใช่ <coughs> อ่ะพ
ครับ
ี่สมมุติแล้วกัน <coughs> ประมาณแล้วกัน50-50
อืมก็เยอะมาเยอะนะ
เยอะเยอะเยอะ <coughs> แต่จริงๆจะให้สัก 40ไง
ครับ อ๋อครับ
ก็จริงมันพี่เปรียบเทียบแค่สองตัวนะครับหนึ่งคือเรื่องงบการเงินใช่ไหมครับสองเนี่ยคือเรื่องการ วิเคราะห์คุณภาพธุรกิจ
อืม
นึกออกไหม
อ๋อ
แค่สองตัว <coughs> คือจริงๆแล้วโดยลึกๆของพี่อ่ะพี่คิดว่า คุณภาพธุรกิจอ่ะมันควรมีน้ำหนักมากกว่าหน่อยนึงประมาณเนี้ย แต่มันก็ <coughs> สำคัญอยู่ดีมัน
มันเหมือนมันเป็น
ทิ้งกันไม่ได้อ่ะ
เครื่องมือที่เชื่อมโยงกันเหมือนกันเวลาพี่
ใช่ใช่
จะวิเคราะห์คุณภาพธุรกิจพี่ก็จะนั่งมโนทึกทักเอาเองอย่างเดียวไม่ได้พี่ก็จะต้อง
ใช่ มีข้อมูล
ไปดูงบการเงินว่า มันสอดคล้องกับสิ่งที่พี่คิดหรือเปล่า
ใช่ ใช่
หรือถ้าพี่จะพยากรณ์ว่าหรือวิเคราะห์ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงในไตรมาสหน้า พี่ก็จะไปรอดูงบการเงินที่มันออกมาว่ามันเป็นไปตามที่คิดหรือเปล่า
ใช่ ใช่
คือมันเหมือน เป็นทักษะที่ต้องมีเพื่อ
เออ
ทำให้การลงทุนมันสมบูรณ์ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ <coughs> ไม่มีไม่ได้อ่ะก็เลยเนี่ยอ่ะให้50-50เลย <coughs> กับการประเมินคุณภาพธุรกิจเลยครับ
แต่ทีนี้จากที่เรียนพี่พาดมาก็จะพบว่า ความยากของประเภทธุรกิจในเรื่องงบการเงินแต่ละประเภทก็จะไม่เท่ากันอีก
ใช่
บริษัทบางบริษัทก็จะ
ถ้าเป็นหุ้นค้าปลีกก็ง่ายง่าย
อย่างค้าปลีกก็ง่ายไหมอย่างพวกการเงินธนาคารก็จะยาก
ง่ายมาก ใช่ ก็
กว่า
โหธนาคารนี้ยากขั้นสุด
<laughs>
ประกันเงี้ยโอ้โหอย่างยาก
เออ
ครับประกันชีวิตประกันภัยอะไรเงี้ยประกันภัยก็ยังไม่ยากเท่าก็พอๆกันแหละ <coughs> ก็ยากเขาอีกเพราะว่าต้องเข้าใจรูปแบบ
ครับ
business model ของเขาว่า <coughs> งบการเงินของเขาเนี่ยเขาหาเงินจากไหนหลายคนยังเข้าใจผิดอยู่เลยว่าบริษัทประกันเนี่ยนะประกันชีวิตอะไรพวกนี้นะ <coughs> ประกันชีวิตเนี่ย รายได้มาจากเบี้ยประกันซึ่งไม่ใช่เลยนะถ้ารายได้มาจากเบี้ยประกันแปลว่าคนซื้อประกันขาดทุนสิ
อืม
จริงปะแต่ความเป็นจริงคนซื้อประกันก็กำไรนะ
อืม
แต่กำไรน้อย <coughs> ประเด็นคือคนซื้อประกันเบี้ยประกันเนี่ยนะครับ เป็นเงินทุนนะเป็นแหล่งเงินทุนของบริษัทประกัน นึกออกไหม คือแบบ business model มันค่อนข้างซับซ้อนอะนะครับ <coughs> คือรายได้กำไรที่แท้จริงของบริษัทประกันชีวิตเนี่ยคือการลงทุน นะในพวกตราสารหนี้ในพวกพันธบัตรอะไรพวกนี้ต่างหากนะครับ
อืม ครับ อ่ะ โอเค